อารมณ์ ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประชุมเพลิงในวันนี้ เรียนเชิญนายกสมจิต พงษ์ชื่นนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์นะครับได้ขึ้นพระผ้าไตรบังสุกุลไตรสุดท้าย ได้ปฏิบัติหน้าที่ประธานฝ่ายฆราวาสในการประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไป นะครับ และขอกราบ นิมนต์พระคุณเจ้า พระอาทิตย์อรุโนนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และปฏิบัติหน้าที่ประธานฝ่ายสงฆ์ ในการประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับ ครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระอาทิตย์อรุโน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์และก็ขอบคุณนายกสมจิตพงษ์ชื่น นายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์นะครับที่ให้เกียรติ มาเป็นประธาน ในการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับขอกราบนมัสการและขอขอบคุณ นายกสมจิตพงษ์ชื่นพร้อมทั้งท่านเกียรติทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ หลังจากที่พระคุณเจ้าได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ บนจามรฐานนะครับ ครับสำหรับกำหนดการบำเพ็ญกุศล7 วันนะครับ ในส่วนของ ทางเจ้าภาพจะได้เรียนประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้เกียรติได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับ สุภาพบุรุษนะครับเรียนเชิญบันไดทางด้านทิศใต้ สุภาพสตรีเชิญบันไดทางด้านทิศเหนือนะครับ
น้ำท่วมไหมที่บ้าน เตรียมอยู่แล้ว
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเมื่อเสร็จภารกิจแล้วขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน นะครับด้วยบุญบารมีของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเสน่ห์นะครับ อังคัสโลนะครับก็ขอ ได้โปรดคุ้มครองนะครับให้ทุกท่าน ประสบในความโชคดี นะครับเดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สอง เมื่อวานอะไรวิทยา ที่ของโปร
อ๋อรู้จักกัน
ครับขอทุกท่านนะครับเดินทาง
เคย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 อยู่เคย
กลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ
เคยอยู่กันนาน
ขอได้รับความขอบคุณนะครับจากครอบครัว
กับคนเสียก็เคยหา หาดอกไม้ให้และให้มากดีมากคนนั้นอ่ะ
ดีพิจารณ์นะครับครอบครัวเราวันนี้
ไม่เคยฟังพระสักคืนเลยน้ำท่วม
นะครับ ขอขอบคุณ
เมื่อก่อนหนูเคยไปอยู่กับน้องน้อง
ท่านเกียรติไว้ในโอกาสนี้นะครับ
น้องเมียเขา ไปอยู่กันเป็นสิบสิบปีอะขายของไงขายเซลล์ไงรู้จักกันหมดเลย
แหลมมากไหมเดี๋ยวนี้ แหลมมากไหม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแหลมแล้ว
ใส่ได้วะเนี่ย ใส่ลูกไฮโล
ขอบคุณมากนะหนู
เจ๊ หรือว่า บอกหรือว่า